ซาลาโกซ่าเต็มตีนเตียครับเมื่อคืนไล่ยำใหญ่คู่แข่งไปสามประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวยินดีกับทางด้าน เอฟ ซี กัปตันแป๊ะนะครับบอกแล้วนะครับบอลลีกไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ <laughs> วันนี้มีมาฝากเหมือนเดิมออเดิร์ฟร้อนๆส่วนใครที่ตามทางหน้าไลฟ์สดเมื่อวานยังอยู่ในแดนบวกนะครับยังอยู่ในแดนบวกถ้ากอริติบ้ามาอีกหนึ่งตัวเนี่ยนะครับชุดโครงการสามเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับน่าจะรู้กันดีสำหรับใครถ้าติดตามไลฟ์สดเมื่อวานวันนี้ สิบแปดนาฬิกาห้ามพลาดครับ เดี๋ยวจะมาเจาะลึกให้กับสามทีมที่น่าเชียร์สายสูงสายต่ำรอได้เลยกดติดตามไว้สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามวันนี้เอาออเดอร์ไปก่อนนะครับหนึ่งคู่ที่กัปตันคัดมาให้วันนี้เป็นออเดิร์ฟร้อนๆที่ส่งตรงมาจากทางด้านสเปนเลยนะครับเซกุนด้าสเปนวันนี้ถือว่าน่าสนใจครับน้องใหม่อย่างทางด้านคาสเตรอนเปิดบ้านเจอกับด้านคาดิสนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าฟอร์มน้องใหม่ถือว่าสองนัดที่ผ่านมาทำได้ดีมากๆโดยเฉพาะนัดล่าสุดครับไปเอาชนะทางด้านบูโกสมาได้สองประตูต่อศูนย์นั่นแน่นะครับสองนัดเก็บมาสี่คะแนนเต็มนะครับถือว่าทำได้ดีนะครับส่วนทางฝั่งคาดิสเองก็จะบอกว่าออกสตาร์ทมาสามเกมในลีกยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นสองนัดที่ผ่านมาทำได้แค่เสมอวันนี้บุกมาเยือนด้วยสภาพความพร้อมที่กัปตันได้รับข้อมูลจากทางฝั่งสเปนมาก็ต้องบอกว่าสภาพความพร้อมไม่สู้ดีนักนะนะครับส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างคาสเซรอนวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านออริเอโร่นะครับเยอร์มิเกลเองและทางหน้ากองหน้าอย่างทางด้านราอูซานเชสวันนี้พร้อมออกลาดตะข่ายกับทางด้านคาสเซรอนวัดกันแล้วชื่อชั้นอาจจะดูเป็นรองทางด้านคาดิสแต่ฟอร์มโดยรวมณปัจจุบันผมบอกได้เลยครับคาสเซรอนไม่เป็นรองถ้าปอปาตากลมนะผมบอกได้เลยเสมอหูแหว่งข้างเดียวไม่เสียหายนะครับอย่างที่กัปตันวิเคราะห์ให้สองวันก่อนนะครับบอลสเปนเหมือนกันนี่แหละแต่เจ้าบ้านก็เก็บชัยชนะได้ด้วยวันนี้หากมองหาผู้ชนะแล้วโอกาสที่ทางด้านคาสเซรอนจะเก็บสามแต้มในบ้าน มีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและวันนี้นี่คือออเดิร์ฟร้อนๆที่กัปตันจัดไปให้ก่อนเลยนะครับคาสเซรอนวันนี้โอกาสที่จะเก็บสามแต้มในบ้านมีสูงมากครับชี้ให้เชียร์ทางด้านคาสเซรอนส่วนคู่อื่นและบทวิเคราะห์แบบเต็มรูปแบบวันนี้ สิบแปดนาฬิกาเรามาเจาะลึกผมมีสามทีมในดวงใจและสายสูงสายต่ำพามผ่านเจอกัน สิบแปดนาฬิกาดูบอลกันอย่างมีความสุขครับเฮเฮปังๆทุกท่านเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ